ขอเสียเวลาในเรื่องของ Product Feature แล้วก็ Key Benefit ต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่า Key Product Feature แล้วก็ Benefit เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันมากกับทางฝั่งของคุณศรีนะคะ ต้องเรียนว่า SME ไทยเนี่ยมีความย้อนแย้งในเชิงของโครงสร้าง โดยเฉพาะ SME ไทยอยู่ในระบบเนี่ยมีจำนวนมากถึง 3 ล้านรายนะคะ หรือประมาณ 99% ของผู้ประกอบการทั้งระบบ แต่มีบทบาทต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยเพียงแค่ 35% ของ GDP เท่านั้นนะคะ สาเหตุสำคัญเนี่ยมาจาก SME ไทยในส่วนใหญ่เนี่ยค้าขายในประเทศไทยเป็นหลักนะคะ ขณะที่ผู้ส่งออก SME เนี่ยมีจำนวนไม่ถึง 1% ของ SME ทั้งระบบ เรามองว่าทางรอดของ SME ไทยเนี่ยจึงได้แก่การเข้าไปเชื่อมในวงจรการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งทำได้ 2 แนวทางนะคะ โดยในทางแรกเนี่ยเราก็มองว่าเราต้องยกระดับผู้ประกอบการ SME ไปเป็นผู้ส่งออกให้ได้ ซึ่งแนวทางนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาองค์กรนะคะ แล้วก็องค์ความรู้ของผู้ประกอบการ แล้วก็เสริมประสบการณ์ในด้านต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย EXIM Bank เนี่ยมีศูนย์บ่มเพาะยกระดับผู้ประกอบการให้สามารถส่งออกได้ผ่านหน่วยงานภายในที่เรียกว่า EXACT นะคะ ส่วนแนวทางที่2เนี่ยสามารถทำได้ทันทีเลยนะคะ ได้แก่ ให้ SME ไทยของเราเนี่ยให้เข้าไปอยู่ใน supply chain ของผู้ส่งออกนะคะ โดยให้สปอนเซอร์นะคะ หรือผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยที่มีความแข็งแรง และก็มีประสิทธิภาพเนี่ยในการบริหารจัดการ supply chain เนี่ยค้ำจุนผู้ประกอบการ SME ให้มีโอกาสเข้าถึงสถาบันการเงิน ได้ง่ายขึ้นในอัตราดอกเบี้ยที่ปกติอยู่แล้วเนี่ย SME จะเข้าไม่ถึงนะคะ ด้วยบริการที่ครบวงจรและก็บทบาทของ EXIM Bank เนี่ยที่ต้องช่วยซ่อมสร้างและเสริมให้ SME ไทยเป็นผู้ส่งออกมืออาชีพ เราก็พร้อมสนับสนุน SME ไทยให้เชื่อมกับ Supply Chain ในวงจรการค้าระหว่างประเทศด้วยบริการที่เราเรียกว่าสินเชื่อเครือข่ายธุรกิจครบวงจรนะคะ หรือ Exim Supply Chain Financing Solution หรือเรียกย่อว่า SCF นะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจ SME ที่เป็น Supplier ของผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ย นะคะได้เข้าถึงแล้วก็อ้างอิงเครดิตที่แข็งแรงของผู้ประกอบการรายใหญ่ บริการดังกล่าวเนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้สะดวกขึ้นนะคะ มีต้นทุนที่ต่ำลง แล้วก็ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่ธนาคารนะคะ สามารถทำธุรกรรมผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มได้นะคะ ใช้ง่ายปลอดภัย แล้วก็เราให้วงเงินกู้สูงสุดเนี่ย 25% ของยอดรวมปีล่าสุดนะคะ วันนี้เนี่ย EXIM Bank เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการสินเชื่อ Exim Supply Chain Financing Solution โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับการทำธุรกรรมเป็นระยะเวลา 12 เดือนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังให้ฟรีประกันการส่งออกนะคะสำหรับ Exim For Small Business สำหรับการคุ้มครองการส่งออกไปยังผู้ซื้อ1ราย วงเงินผู้ซื้อเนี่ยสูงสุด 300,000 บาทนะคะ EXIM Bank เองเนี่ยให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจที่จะต้องเริ่มต้นที่รากฐานนะคะดิฉันเชื่อว่าสินเชื่อ Exim Supply Chain Financing Solution ของ เราเนี่ยหรือ SCF เนี่ยนะคะจะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME มีแรงขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจก้าวข้ามข้อจำกัด ด้านเงินทุนและอำนาจต่อรองผ่านระบบที่ทันสมัยเสริมสร้างความแข็งแกร่งเพื่อพร้อมเริ่มต้นสำหรับโอกาสใหม่หลังโควิด -19 นะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ EXIM Bank ต้องเรียนว่าเราเป็นสถาบันการเงินของรัฐ เรามีพันธกิจและภารกิจที่ชัดเจนนะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยทุกระดับทุกขนาดที่ทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการส่งออก EXIM Bank เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ประกอบการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการเข้ามาเป็นลูกค้า EXIM Bank นะคะจะสามารถทำให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงวงเงินและบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะนอกเหนือจาก Supply Chain Financing Solution ที่เราคุยกันวันนี้ ที่จะช่วยให้ SME ไทยเติบโตได้ในเวทีโลกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณดรัสวรรณ